อ่าฮ่าฮ่า ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการซุ่มกงล้อซีซั่นสอง <coughs> และใช่วันนี้ก็มาสุ่มเหมือนเดิมนะครับผมนะ และก็ตอนของซีซั่นนี้นั้นจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดตอนด้วยกันครับผมนะรับรองว่ายาวๆแน่จะไม่มีการเอาออกเด็ดขาด และกติกาก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมนะ ส่วนคำถามในวันนี้ก็คือ บอกสิ่งที่คุณกลัวมากที่สุดนะครับผมนะ อ่าใช่คำถามนี้ต้องขนหัวลุกแน่ <laughs> สุ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับผมวันนี้เราได้คนแรกของซีซั่นนี้แล้วครับผมนะ ส่วนคนที่ไม่ได้ถูกเลือกครับผมนะสามารถคอมเมนต์แล้วก็บอกได้ว่าคุณกลัวอะไรมากที่สุดนะครับผมนะ แล้วก็ส่วนคนที่ถูกเลือกต้องทำคลิปวิดีโอที่โจทย์นำมาให้นะครับผมนะ เอาละคลิปก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะ แล้วเจอกัน challenge หน้า